โอเคครับกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel MinORu นะครับพบกับผมเหมือนเดิมบอม MinORu แล้วก็อยู่กับเกม World of Tank นะครับผมเกมระดับตำนานนะครับผมหลายๆคนน่าจะรู้จักกันดีนะครับผมนะฮะก็วันนี้ผมจะมาเล่นให้ดูนะครับที่ผมมาเล่นเนี่ยผมต้องบอกก่อนนะครับว่าคือเกม World of Tank เนี่ยเป็นเกมที่เอ่อเล่นฟรีนะครับโหลดฟรีนะครับแล้วก็ไม่เสียเงินนะครับผมจริงๆถ้าจะเสียเงินก็คือเพื่อนๆอยากจะได้ของในเกมอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าลายรถถังแต่ว่าฝีมือการเล่นไม่เกี่ยวกับเงินแม้แต่บาทเดียวนะครับซึ่ง World of Tank ตอนนี้มีกิจกรรมนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่คือคุณผู้ชมเนี่ยคลิกที่ลิงก์ด้านล่างนี้นะครับก็จะเป็นลิงก์ดาวน์โหลดเกมนะครับก็ item นี่จะประกอบไปด้วยนะครับรถถังเบาพิเศษ tier สามนะครับ T หนึ่งสองเจ็ดนะครับผมแล้วก็ช่องเก็บรถถังแล้วก็พลรถถังนะครับแล้วก็พรีเมียม เจ็ด วันแล้วก็ 500 Gold ก็ถ้าเกิดคุณผู้ชมคลิกที่ลิงก์ด้านล่างอ่ะมันจะลิงก์ไปให้เราที่สมัคร ไอ ดี แล้วก็จะมีโค้ดก่อนไปให้เสร็จเรียบร้อยแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะใส่โค้ดไว้ให้ด้วยด้านล่างนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยววันนี้เราก็จะมาเล่นรถถังคันนี้นะ T เจ็ดแปด กลางๆนะระดับกลางๆนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปลุยกันเลยครับ โอเคครับเข้ามาในเกมแล้วนะครับ กด N ไปดูภารกิจส่วนตัวนะไม่มีภารกิจอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับนี่ครับแก๊งเพื่อนเราแต่เสียงเกมดังไปแป๊บนึงผมลืมปรับเสียงเกมเอาแล้วเพื่อนเราเต็มเลยครับ รถของเราจะไม่ได้คล่องตัวมากมายนะคุณผู้ชม วางชนกับเพื่อนด้วยครับ Let's go boy นี่ศัตรูอยู่ฝั่งตรงข้ามนู่นนะครับไม่ได้เล่นเก่งมากมายนะครับคือพอเป็นนะครับเราต้องตามเพื่อนหน่อยเพื่อนเราโหด ตอนนี้ยังไม่เจอศัตรูเลยครับ เจอแล้ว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 คุณผู้ชม อุ้ย ขวายิงมาผมต้องหลบก่อนครับ เพื่อนช่วยหน่อยเพื่อนเพื่อนขวาโอ้ย ต้องค่อยๆเล่นนะครับคุณผู้ชมเกมนี้คือวิ่งไปมั่วซั่วนี่คือแตกนะ อุ้ยอุ้ยโดนไปหนึ่งดอกครับห้าวไปหน่อยครับคุณผู้ชม ไม่ไงเดี๋ยวเราต้องรอลูกกระสุน reload ก่อน ต้องช่วยเพื่อนว่ะคุณผู้ชมอุ้ยอุ้ยผมก็จะแตก ผมก็จะแตก โอ้ยเพื่อนเราระเบิดไปหนึ่งครับคุณผู้ชม แต่ทีมนู้นระเบิดไปสองนะทีมนู้นระเบิดไปสองละ คือเราเนี่ยแง้มได้ครับแง้มแล้วยิง ยิงก็ถอยยิงก็ถอยยิงก็ถอยสวยอยู่ไม่โดนไม่เป็นไรอย่างน้อยได้คูอย่างน้อยได้คูครับอย่างน้อยได้คู ผมไปแล้ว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 ครับ สวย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 เพื่อนๆ ไอลีกา ลุยลุยลุยใหม่ลุยใหม่คันนี้ถือว่าเป็นกลางๆนะหรือว่าผมจะเล่นรถที่ tier สามดีคุณผู้ชมก็จะมีบอกนะเห็นน่าจะยิงเบาแต่ว่าพลิ้วแต่ละคันก็จะแตกต่างกันไปนะคุณผู้ชม นี่เลย พลิ้วหน่อย พลิ้วหน่อยครับเอาใหม่ครับคุณผู้ชมอย่าลืมโหลดมาเล่นกันนะคุณผู้ชมนะฮะอย่าลืมนะครับบอกเลยนะครับว่าเกมนี้เล่นฟรีนะครับผมโหลดฟรีไม่เสียเงินนะครับ ได้เวลาเคลื่อนขบวนแล้วแต่บอยยังเก็บของอยู่เลย ตอนนี้เราจะเอาจริงแล้วครับช่างมันก่อนแล้วกันเดี๋ยวตามเพื่อนไม่ทันครับคันนี้จะพิ้วกว่าเมื่อกี้แล้วก็เล็กกว่านะครับลาชันจะพาไป เหมือนเราจะบุกโซนขวากันหมดเลยนะครับ โอ้โหเจอเต็มเลยครับเนี่ยครับเวลาเล่นต้องแบบเล่นตามพุ่มอะไรพวกนี้ครับเพราะว่า ศัตรูจะมองไม่เห็นเรานะ โอ้โหภาพสวยจัด สมจริงเกิน <laughs> เดี๋ยวผมไปเล่นเนินหน้าก่อน ไปเพื่อนเราโดนล็อกเพื่อนเราโดนล็อกเพื่อนเราโดนล็อกมันอยู่ข้างหน้านี่นี่เองครับเดี๋ยวผมบู๊เลยเดี๋ยวผมบู๊เลย เดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวผมจัดให้ โอ้ย ปืนผมผมปืนผมสูงไปครับไม่ได้กดต่ำครับคุณผู้ชม อาจจะต้องขึ้นไปในพุ่มอาจจะต้องขึ้นไปในพุ่มครับ อุ้ย ถอยเลยครับถอยเลย อุ้ยเราโดนทางอื่นยิงมาครับต้องถอยครับต้องถอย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  เราโดนที่อื่นยิงมา รถผมพิ้วนะเนี่ยรถผมต้องอย่างนี้ว่ะ โอ้ ต้องสวนบ้างต้องมีสวนบ้างต้องมีสวนบ้าง ต้องมีสวนบ้างครับ อุ้ยไม่โดน เอาใหม่ ยี่สิบวิ เอาไว้เร่งเครื่องเร่งเครื่องเร่งเครื่องโอ้ เพื่อนเราพร้อมนะเพื่อนเราพร้อม Let's go boy Let's go boy ยึดธงก่อนครับยึดธงก่อน อาจจะต้องหา position สวยๆต้องเล่นไม่ซ้ายก็ขวาคุณผู้ชม แบบแบบนี้เพราะถ้าเกิดว่าเราไปขวาใช่ไหม ไอ้ถ้าเราไปตรงกลางใช่ไหมเราจะโดนยิงอาจจะโดนยิงหลายทางได้โอ้โหขวาเพื่อนเยอะว่ะ โอ้สะขวาเพื่อนเราไม่มีเลยซ้ายเราเยอะเออไม่เป็นไรเราไปรวมกับเพื่อนได้ ค่อยๆเล่นนะครับคุณผู้ชมเกมนี้ ไอต้าโหเพื่อน <laughs> เลือดน้อยจัด แต่ว่าเป็นตัวแบบว่า โอ้มียิงไปแล้วครับไกลๆนะน่าจะยิงแบบไกลๆเลยนะ ยิงตามเพื่อนไป เราเสียเพื่อนไปหนึ่งแล้วครับเร็วมาก เราเจอแล้วหนึ่งคัน เลือดเหลือยี่สิบเราต้องสอยครับ reload นิดนึงครับ reload นิดนึง สวย สวยตายไปหนึ่งครับ ถอยก่อนถอยก่อนทางซ้ายมาทางซ้ายมาคุณผู้ชม สวยหูหูเพื่อนยิงแม่นจัด เพื่อนเรายิงแม่นจัดคุณผู้ชม ไม่โดนนะมันอยู่ใต้มันอยู่ใต้ทะเลทราย ไปครับดันไปครับอีกทีมหนึ่งหายไปหลายลำอยู่นะหายไปหลายคันอยู่นะคุณผู้ชม เกือบโดนเพื่อเราเอาซ้ายได้ครับเราเราดันละเราดันละเราดันได้เลยครับคุณผู้ชมอย่างนี้ เพราะว่าศัตรู เหลือไม่เยอะนะคุณผู้ชม เหลือห้าสิบครับตรงนี้ เรียบร้อยสวยเพื่อน สวยครับพี่ เราถือว่าเราเข้ามาลึกนะตอนนี้ศัตรูเหลือประมาณสอง สี่ หก โอ้ผมจะโดนผมจะโดนผมโดนต้องหลบก่อนต้องหลบก่อนต้องหลบก่อน โอ้ย ยังดีนะว่าหลบทันครับไม่นั้นโดนหนักกว่านี้นะคุณผู้ชม ด้านขวาเราก็มีนะครับเพราะว่าผมถือว่าผมเข้ามาลึกมากๆนะคุณผู้ชม รอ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  ฝั่งศัตรูเหลือห้าลำนะ เราผีผางเข้าไปน่าจะมีตัวดักอยู่นั่นไงครับ เหลือสองร้อยเก้า เอาให้แตกเอาให้แตกเพื่อเอาให้แตก โอ้ยโอ้ยโอ้โห
พยายามจะทำหน้าที่แทนอยู่
ได้ไปเพื่อน
เสียหาย เราเสียตีนตะขาบไปข้างหนึ่งแล้ว
โอเคเพื่อน โอเคเราเสี่ยงไม่ได้ โอเค แต่เรายังได้อยู่นะคุณผู้ชมเลือดเราเหลือสามสิบเก้านะครับ หูเราโดนซ้ายขวายิงเลยเมื่อกี้เห็นป่ะผมบอกแล้วถ้าเล่นตรงกลางๆเนี่ยจะสุ่มสุ่มเสี่ยงครับ ตรงทางด้านบนนู้นยิงมาครับด้านบนเขาโดนยิงเหมือนกันครับเราเหลือสามสิบเจ็ดเอาแล้วถึงเวลาที่เราจะแก้แค้นเดี๋ยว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  โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวด้านขวายิงผมด้านขวายิงผมผมต้องหลบผมต้องหลบผมต้องหลบเฮ้ผมหลบได้อยู่ครับ ตอนนี้เหลือสามลำนะ สวยเพื่อน สวยเพื่อนตอนนี้เพื่อนกำลังยิงสกัดให้เราอยู่นะครับ Reload ก่อน reload ก่อน โอเค ผมอาจจะขึ้นไปหลอย หลังได้ครับเพราะว่าเลือดผมเหลือน้อยผมก็วัดใจไปเลยคุณผู้ชม สวย ผมกำลังยิงหลังครับ แต่เป้าเป้าผมมัน ไม่ได้ครับ โอเคโดนไปร้อยสี่ damage ครับ เขาไม่ได้หันเป้ามาที่ผมคุณผู้ชมอย่างนี้ผมฆ่าเขาได้ครับ แตกไปดิแตกไปดิสวยงามครับผมตอนนี้เหลือลำสุดท้ายครับอยู่ตรงนู้นเลยนะคุณผู้ชม เดี๋ยวรอศูนย์หันก่อน ชิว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  ชิวชิว เราชนะครับคุณผู้ชม โอ้ มันว่ะ คุณผู้ชมอย่าลืมโหลดมาเล่นกันนะครับลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับผมใต้ description นะครับเกมฟรีนะครับโหลดฟรีเล่นฟรีนะครับแล้วก็ช่วงนี้มีมีของแถมด้วยนะครับคุณผู้ชมกดที่ลิงก์ไปเลยนะครับกดไปที่ลิงก์มันจะมีลิงก์ไปที่โค้ดเลยครับว่าจะใช้โค้ดของ item อะไรที่มันแถมนะครับสิ่งที่จะแถมก็จะมีรถถังเบาพิเศษ tier สามนะครับชื่อ T หนึ่งสองเจ็ด นะครับแล้วก็ช่องเก็บรถถังพลรถถังแล้วก็พรีเมียม เจ็ด วันแล้วก็ 500 Gold นะครับคุณผู้ชมสนุกเลยนะได้เรื่องเลยนะครับถ้าคุณผู้ชมชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วกดแชร์ให้ด้วยนะครับผมนะฮะฝากบอกต่อเพื่อนๆด้วยลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับโอเคครับก็วันนี้ผมบอยไม่รู้ขอตัวลาท่านผู้ชมทุกคนไปก่อนไว้เจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ ฝาก World of Tanks ด้วย เดี๋ยวผมไปเล่นต่อกัน